ไม่มียุคใด สมัยใดที่พระพุทธศาสนาถูกย่ำยีได้ขนาดนี้ ใช้ทหารกว่า สามพันห้าร้อย นายปิดล้อมวัดพระธรรมกายทำร้ายพระภิกษุสามเณรประชาชนที่คัดค้าน ทำให้มีประชาชนที่ป่วยต้องเสียชีวิตเนื่องจากเจ้าหน้าที่ทหารไม่ให้รถพยาบาลเข้าไปรับผู้ป่วย ปิดสถานีกระจายวิทยุกระจายเสียงธรรมะของชาวพุทธกว่า สี่ร้อย สถานีโดยไม่มีเหตุผล กล่าวหา กล่าวร้ายพระผู้ใหญ่ จับสึกพระผู้ใหญ่หลายรูปโดยไม่มีความผิดและศาลได้พิจารณาพิพากษาแล้วว่าท่านไม่มีความผิดครับ ขับไล่พระภิกษุสามเณรทำลายศาสนสถานกล่าวหาว่ารุกที่ป่าทั้งทั้งที่วัดและสำนักสงฆ์เหล่านั้น สร้างมานานนับหลายหลายสิบปีบางแห่งสร้างมาเป็นเวลาร้อยปีแล้วก็มี ปล่อยให้โจรกบฏ บี อาร์ เอ็น อาร์ เค เค เหิมเกริมประกาศตั้งรัฐปาตานีใช้ธงที่ไม่ใช่ธงชาติไทยแบ่งแยกดินแดนจังหวัดชายแดนใต้ วางระเบิดใช้อาวุธสงครามเข็นฆ่าเจ้าหน้าที่รัฐ ครูพระสงฆ์ประชาชนคนไทยเผาวัดโรงเรียนสถานที่ราชการทำลายสาธารณสมบัติรวมถึงธุรกิจเอกชน โดยภาครัฐไม่ปราบปรามให้เด็ดขาดปล่อยให้กลุ่มโจรกบฏฆ่าคนไทยรายวันและยังให้ถือว่ากลุ่มโจรกบฏเหล่านี้เป็นผู้หลงผิด จับได้หรือมอบตัว รัฐ พร้อมที่จะมอบบ้าน พร้อมที่ดินทำกินและเงินสดให้ด้วย ถ้าทำกันอย่างนี้ใครๆทั่วประเทศและทั่วโลกอยากเป็นโจรกันทั้งนั้นครับเพราะท่านประธานครับ นี่คือส่วนหนึ่ง ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มอบไว้ให้กับแผ่นดิน และประชาชนคนไทยครับท่านประธาน ผมหวังว่า ในการเลือกตั้ง ครั้งหน้าที่จะมาถึง ประชาชนพี่น้องประชาชน คนไทย ทุกหมู่เหล่า ที่เห็นพฤติกรรมของพลเอกประยุทธ์ตั้งแต่ต้นมาจนถึงปัจจุบัน การกระทำที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้กระทำมาต่อพี่น้องประชาชนและชาวเกษตรกรมาจนถึงปัจจุบัน ได้คิด และก็ได้ ทำในสิ่งที่พี่น้องประชาชนควรจะทำก็คือ อย่าให้บุคคลอันตรายผู้นี้เข้ามาบริหารประเทศอีก ครับกราบเรียนท่านประธานเท่านี้ครับขอบพระคุณครับ